นิมนต์มาเต็มรถเลยครับ หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโม วัดเกริ่นกฐินลพบุรีนะครับ ก็จะเป็นชุดที่ จะอยู่ในรถนะครับ เวลาเดินทางไกลนะครับนี่ครับ มีเหรียญชนะจน เหรียญเจริญพรล่าง เก้าสิบ ปี เหรียญแจกทาน ปีสี่สามครับ รุ่นประสบการณ์นะครับ เหรียญนี้ก็จะมีแจกทานสองรุ่นนะครับ ที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็มี พระกิ่งตั๊กแตน รูปภาพ ขาวดำนะครับ ชุดนี้คือชุดที่มีประสบการณ์ทั้งหมดนะครับ ที่เวลาเดินทางก็ จะแขวนไว้ในรถนะครับ นี่นะครับ บารมีของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโม วัดเกริ่นกฐินจังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านใดที่มีก็ เก็บสะสมไว้นะครับ ไว้บูชาส่งต่อให้ลูกหลาน บูชากันต่อไปนะครับ ไว้สำหรับ บูชาติดกายเดินทางไปไหนมาไหนก็จะได้ บารมีหลวงพ่อจะได้คุ้มครอง ทุกท่านนะครับ คิดดีทำดีนะครับ ความดีก็จะคุ้มครองตัวเรานะครับ ด้วยอำนาจบารมีของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ที่ท่าน ได้ บอกกล่าวกับลูกศิษย์มานะครับ บอกว่า คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะเข้ามา หาเราเองนะครับ